สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานมาฝาก1คันนะครับ สวยๆ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย รถบ้านแท้มือเดียวนะครับ Toyota Vios ครับ รถปี 2007 เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นตัว E ปี 2007 เจนที่ 2 นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ 119,000 บาท รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ชมเช็คทดลองขับ รถอยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีครับ รถอยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานี โทรเจรจาขอรูปขอไลน์ขอคลิปวิดีโอคอลได้เลยครับ 119,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ขับได้ทั่วไทย คัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ชมดูก่อนได้เลย มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ การันตีการจัดส่ง รับประกันการจัดส่ง รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทยนะครับ โทรเจรจาสอบถามกันดูได้เลย รถสมบูรณ์สวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูแลสภาพมาดี ไมล์ประมาณ 210,000 กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยๆ ภายในเบาะหนัง ระบบแอร์เย็นปกติใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS สนใจชมได้เช็คได้เลยนะครับ คันนี้ 119,000 บาทดูภายในนะครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ เน้นหาใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ทั่วไทยนะครับ เช่นก็นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่สักประมาณ 14-16 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบและการใช้งานของสมาชิกนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ ชอบใช่ชมเช็คทดลองขับนะครับ การันตีการจัดส่งนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับสำหรับคันนี้เราขายเงินสดนะครับ คันนี้ขายเงินสดนะครับ 119,000 บาทนะครับ ภายในงามนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า สภาพภายในสวยๆ เบาะหนังสภาพดีๆ ตั้งแต่ปี 2007 จนปัจจุบัน ดูแลสภาพมาพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน สนใจชมทดลองขับคลอง 3 ปทุมธานี นี่เลยครับฝากไว้ด้วย ใครสนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียด คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียด หรือโทรเจรจาสอบถามได้เลยไลน์กับเบอร์อยู่นี่ติดต่อได้ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ ถ่ายรูปมาเยอะมากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำสนใจจริง อยากได้รูปเพิ่ม ขอทางไลน์เลยเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ